ก็อย่างที่ผมบอกอะว่าไอ้แถลงนโยบายรัฐบาลเนี่ยนะ
อ่า
รัฐบาลนี้สบายตัวเลยเพราะอะไรไหม
ทำไมฮะ
เพื่อไทยเนี่ยนะด้านหนึ่งก็จะต้องหาเรื่องด่ารัฐบาลนี่พอด่าไปด่ามาปุ๊บมันเข้าตัวเอง
ใช่ เนี่ยเมื่อกี้ผมเพิ่งคุยกับอาจารย์เสรีใช่ไหม
เออ
อาจารย์เสรีใช้คำว่าขว้างงูไม่พ้นคอ
ใช่
เพื่อไทยเนี่ยนะครับ
เออ
พูดอะไรก็ตามแบบมันจะเข้าตัวเองหมดอะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอะ
เพราะว่า
โอ้
ภูมิใจไทยเนี่ยเขาเพิ่งมาเป็นรัฐบาลได้ไม่กี่วันยังไม่ได้แถลงนโยบายเลยเออ
ไม่ไม่กี่ชั่วโมงพี่ไม่กี่ชั่วโมง
ไม่ได้แถลงนโยบายเลยนะอีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งก็รบกับรัฐบาลใช่ไหม
อ่า
อีกด้านหนึ่งก็ต้องคอยไปเสียบพรรคประชาชนเออนะคอยซับพรรคประชาชนเปิดศึกสองด้านเลย
อ่าครับ โอ้สนุกครับให้ท่านผู้ชมจับตาดูอย่างนี้ดีกว่า
นะครับ
คือรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องไปจับตาดูเขาหรอกเพราะว่าเขาเริ่มนับถอยหลังแล้วถูกไหม
ครับ
เออเดี๋ยวก็เหลืออีกสามเดือนกับอีกยี่สิบเก้าวันสามเดือนยี่สิบแปดวันอะไรก็ว่าไปแต่ให้จับดูพฤติกรรมของพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนให้ดีนะครับท่านผู้ชมครับพรรคประชาชนบอกว่าเฮ้ยเป็นนายกได้ยังไงรัฐบาลมาแถลงนโยบายอย่างนี้ได้ยังไง
อืม
เราให้คุณเนี่ยมายุบสภานะ
อืม
ไม่ได้ให้มาแจกเงินในโครงการคนละครึ่งนะ ผมฟังอย่างนี้แล้วผมอึ้งเลยนะพี่
แหมผมอยากดีดปากจังเลยคนพูดแบบเนี้ย อ่าแล้วสี่เดือนเนี่ยประชาชนไม่ต้องกินต้องใช้กันหรือไง
คิดได้ยังไงอ่ะ ก็นั่นน่ะสิเออกลัว
นะ เออแล้วทำอย่างตัวเองเหนือ คนพูดแบบนี้คุณทำตัวเหนือรัฐธรรมนูญนะ เพราะนายกรัฐมนตรีเนี่ยอำนาจหน้าที่นายกอำนาจหน้าที่รัฐมนตรีเนี่ยถูกกำกับโดย
อืม รัฐธรรมนูญใช่
รัฐธรรมนูญว่าเข้ามาแล้วจะต้องทำอะไรห้ามทำอะไรต้องทำอะไรยังไงเออจะมาบอกว่ายุบสภาอย่างเดียวแล้วก็
ครับ ครับ เออ
ผมเห็นแล้วไม่รู้คุณโต้งเห็นหรือเปล่าที่มันมีอ่าก็คงเป็นพวกนี้แหละ
เห็นแล้วใช่ไหม อ่า
เขาไปตั้งเว็บนับถอยหลังอ่ะอ่า
อ๋อเขาดาวเขาดาวอ่าเขาดาว
เขาดาวเออเขาดาวเนี่ยนะคือใจคอจะไม่ให้ประชาชนทำมาหากินไม่ให้รัฐบาลเนี่ยอ่ะอย่างสมมติวันเนี้ย
อ่า
นะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เออพรุ่งนี้เนี่ยนะ
พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้
นายก กับรัฐมนตรีบางส่วนเขาก็เตรียมจะลงพื้นที่ไปดูพี่น้องประชาชนที่
ปัญหาใหญ่นะครับนี่คือปัญหาใหญ่นะครับอ่า
ชายแดน อ่า นะเพราะตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยอยู่ตรงนี้เราก็แค่เป็นห่วงแล้วก็ส่งนู่นส่งนี่ไปช่วยแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
พี่น้องที่อยู่เจ็ดจังหวัด
อืม
ชายแดนเนี่ยนะ
อืม
โดยเฉพาะที่สุรินทร์ศรีสะเกษอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาส่วนหนึ่งเขาก็เดือดร้อน
ใช่
เดือดร้อนจริงเลยอันเนี้ยนะเขาก็ชีวิตเขาไม่ปกติอ่ะ
อ่าใช่
อืมนะก็รัฐบาลก็ต้องไปดูว่าโอเคจะดูแลเยียวยาอะไรกันยังไงแค่ไหนยังไง
อ่า ครับ
คือถ้าถ้าเกิดว่าคุณอนุทินเชื่อฟังพรรคประชาชนแบบว่าเป็นเด็กเรียบร้อยไม่มีปัญหาอยู่ในร่องในรอยของพรรคประชาชนเนี่ยนะคุณอนุทินก็จะเป็นผู้นำที่ใช้ไม่ได้
ไม่ควรจะเป็นผู้นำ
บังเอิญว่าแกไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อ่า
นะเห็นประโยชน์ของทุกข์ของประชาชน
ครับ
ก็ต้องลงไปแก้ไข
คือคุณอนุทินเนี่ยต้องฟังประชาชน
อืม
แต่ไม่ต้องฟังพรรคประชาชน
ผมถึงขัดใจกับพรรคเนี่ยนะคือ
มันตั้งชื่ออื่นไม่ได้ไง
เออกกตแบบ ล็อกไว้เลยไอ้คำว่าประชาชนนี่ห้ามเอาไปตั้งพรรคเพราะว่าทุกคนมันมันเออมันเข้าใจแบบนั้นหมดเลย
อ่าอ่า มันเข้าใจอย่างนั้นน่ะเข้าใจผิดหมดนะครับย้ำนะครับ ฟังประชาชนแต่ไม่ต้องฟังพรรคประชาชน ส่วนประชาชนท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าธาตุแท้ของพรรคประชาชนเนี่ยเป็นยังไง
อืม
ตั้งรัฐบาลเสร็จปุ๊บจะไม่ให้รัฐบาลทำงานแต่จะให้ยุบสภาท่าเดียวจะให้แก้รัฐธรรมนูญท่าเดียวอย่างอื่นไม่สนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนครับนี่คือพรรคการเมืองที่ทำเพื่อประชาชนจริงๆเหรอครับ
อืม
ย้ำไว้ตรงนี้นะครับจริงๆหรือเปล่าผมตั้งคำถามไว้ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปตีความอะไรมากมายเอาจากกรณีแต่ละกรณีเนี่ยเราก็เห็นแล้วผมยังไม่แน่ใจนะว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีไปที่จังหวัดสุรินทร์กับบุรีรัมย์เนี่ย มันจะมีปฏิกิริยาบอกว่าห้ามไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนอีกหรือเปล่าคุณปรเมศ
ผมยกมือให้คุณมาเป็นนายกเพื่อยุบสภาไม่ใช่ยกมือให้คุณเป็นนายกแล้วไปเยี่ยมประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะเอาจะเอากันขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ไปชายแดนนะ ไม่แน่นะทำเป็นเล่นไปมันหน้ามืดแล้วในตอนนี้นะครับเริ่มรู้ตัวว่าเสียงหายไปแล้ว
เออ อ่า ครับ